แล้วตัวของ ทั้งฝั่งมักกี้ไม่โดดด้วยนะตัวนี้กลางมาแต่ว่าเดินถอยไปก่อนแต่ตัวของเคสก้อนก็ไม่ไหวเหมือนกันด้านหลังมาโดนไล่ตบไล่ตีตรงนี้เฉาๆเองก็เป็นอีกหนึ่งศพเหมือนกันโดนเข้าไปครับเคาะไล่มาจากฝั่งของอาวันพีที่เลี้ยงสแต็กอันติได้อยู่ แล้วไหลมาตรงนี้งูมันเลื้อยมาถึงอาณากัสเหลือแค่ทางฝั่งบีบอสคนเท่านั้นเองครับเรียกว่าเพื่อนนั้นตายยกตีแล้วตรงนี้จะอยู่ทำไมล่ะก็กลายเป็นเอสได้ก่อนเลยครับ
ไปครับเก็บป้อม ท้ายครับด้านขวาได้ และกำลังจะขึ้นบ้านไปเพื่อไปต่อครับสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์ไอ้ป๊อปโปตายครับโกกันไม่มีครับและตอนนี้ครับก็เทเยอร์ยังไปอยู่หน้าบ้าน
ไอ้ป๊อตตาย
และอามันพีเก็บอีกหนึ่งตัวครับและไม่เหลือใครกันด้วยครับแม้เอเลสครับจะมีเกิดก็จริงครับแต่ว่าเป็นเกิดสุดท้ายของเขาจริง ๆ และแน่นอนครับทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่ grand final ได้แก่ทีมเบคอนไทม์
ไอดอมเบอร์มามิเตอร์สันเข้าไป ยิวกับเพื่อนในกลุ่มแล้วไปเปอร์ ป่าสองจะโดนโป๊กแบบนี้แล้วเหยียบขนาดนั้นครับเอามันพีสวยขนาดนี้ครับไม่มีสวยกว่านี้แล้วจริงๆครับแล้วไปข้างหน้าครับฆ่าแบบไม่หยุดยั้งครับหายหมดตี้ฮะ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย